ในโลกออนไลน์ต่างก็แชร์ข้อมูล ดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชา จะเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จนั้น likenee ได้ไปหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมแล้วค่ะ ไปรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ตามที่มีข้อความในประเด็นเรื่อง ดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชา ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข พบว่าการดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชา เป็นข้อมูลเท็จ โดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบแล้วพบว่า การดื่มน้ำมะนาวไม่สามารถแก้อาการเมากัญชาได้ อีกทั้งกัญชาไม่มียาถอนพิษหรือยาแก้เมา แต่สามารถลดพิษได้โดยการดื่มน้ำเปล่ามากๆ หากอาการไม่ดีขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ ข่าวปลอม อย่าแชร์ ดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชา สรุปว่า การดื่มน้ำมะนาวไม่สามารถแก้อาการเมากัญชาได้ อีกทั้งกัญชาไม่มียาถอนพิษหรือยาแก้เมา แต่สามารถลดพิษได้โดยการดื่มน้ำเปล่ามากๆ หากอาการไม่ดีขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ชม อย่าหลงเชื่อข้อมูลดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชานะคะ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูล ดื่มน้ำมะนาวแก้อาการเมากัญชาต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสารจากสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ